สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ อ่ะสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเนาะ มื้อนี้อยู่สวนของลุงอ้วนครับ กสิมาสอบถามรายเรื่องอยู่ที่พี่น้องสงสัยร่วมมาถึงสรุปยอดของการซื้อขายหญ้า ของปีกายนะครับเนาะลุงอ้วนเนาะปีกายจนมาถึงปีนี้แหละครับ ว่าเป็นจังไดเนาะการซื้อขายหญ้าเฮากิจการเพิ่นไปได้ดีประมาณใดร่วมมาถึงครับพี่น้องเพิ่นสงสัยว่าทำไมนะครับ หญ้าที่พี่น้องมันกว้างปลูกขายอยู่หญ้ากินนี่บอมาซ่าเนาะที่ผมแนะนำครับทำไมไม่ชั่งกิโลขายเพิ่นอยากหู้เนาะครับเนาะเป็นอย่างคือบ่สั่งกิโลบางคนก็ว่า มัดหนึ่งจักกิโลสอบถามมามือนี่สิให้ลุงอ้วนบอกฟังว่าการซื้อขายของเพิ่นมันเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะพี่น้องสิได้เข้าใจตรงกัน
เอาอยู่ที่คุณพอใจซื้อ
เออครับผม
เออ
สวัสดีครับลุงอ้วนครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้กาสีมาสองเรื่อง เอาเข้าประเด็นแรกก่อนเลยลุงอ้วนปีนี้เป็นไงครับกิจการการซื้อขายหญ้าเฮาขอโทษครับปีกายเนาะอันนี้มันปีใหม่นะครับเนาะอ่าเว่าพี่น้องฟังจักหน่อยนะครับ
ปี ปีกายนี่ก็ปีกายก็ถือว่าดี
ครับผม
ดีตลอดปีอยู่ปีกายนี่เออ ปีกายดี
ครับ
หญ้าก็ถือว่าราคาราคาบ่บ่ตก
ถือว่า อืม
อืมใส่ได้พออยู่ได้เออ
ครับ ครับผม
ผู้ผู้เฮ็ดก็พออยู่ได้ผู้ซื้อก็พอพอกินหน่วยง่าย
ครับผม
เออ <laughs> พอไปพอมาเออื
<laughs> พอไปพอมาเนาะครับเนาะ อ มทั้งลูกค้าย่อยลูกค้าค้าประจำเนาะครับเนาะ
แม่นนึกค่าย่อยครับประจำ
อ่าเดี๋ยวผมก็ยังสิเพิ่มเติมเรื่องน้ำเข้ามานิดนึงเนาะให้พี่น้องได้ได้เบิ่งรูปแบบการลดต้นทุนในการแต่สิถามสองเรื่องที่ผมเกริ่นเข้ามาก่อนนะครับถือว่าเป็นปีทองของพี่น้องบ้านเฮาอยู่
แม่น
ครับสำหรับการทำเกษตรด้านการทำนาหญ้าน้องอ้วนเนาะ ลูกค้าของลุงอ้วนนี่เป็นเป็นกลุ่มจังไดนะครับผม
ฮะ
เป็นกลุ่มจังไดเนี่ย แบบว่าเป็นฟาร์มบ่หรือว่าเป็นปีกย่อยมาซื้อด้านนอกนะ
มันมันบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยมันส่วนมากมันก็สิมีปีกย่อย
ครับ
ปีกย่อย
ปีกย่อย
มันแต่มันมันก็มันก็บ่มันก็ต่างกันนะครับเฮาซื้อประจำกับซื้อลอยๆมาโดนๆมาทีหนึงนี่กับเขาซื้อคู่มือนี่มัน มันต่างกันนะครับบ่แม่นว่าสิได้คือกันเด้
ครับ
แม่น เขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อซื้อประจำนี่คือว่าเฮาเฮาต้องประจำแม่นหญ้ามีบ่มีเฮาก็หาให้เขาจังซี่
อืม อืม
เฮาก็เฮ็ดมัดใหญ่ให้
ครับ
เออ เขามาเอาคู่มือเขาก็ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดมัดที่ใหญ่ให้
ครับผม
บ่ว่าเออมื้อนี้ข่อยอยากไปข่อยก็ไปอยากมาก็มา เก้ามื้อสิบมื้อจังมาทีหนึงสิมาเอาราคาเก่านี่มันก็บ่ได้
เออ
มันมันมันแล้วแต่ผู้ซื้อ
ครับ
ซื้อประจำเขาก็ขายให้หลาย
อืม
เออเฮ็ดมัดใหญ่ให้เพราะว่าเขาเอาทุกมื้อ
ครับ
อันผู้โดนๆมาทีหนึงคือขายแพงแท้มันบ่แม่นมันตามท้องตลาดตลาดเขา
ครับ
คือกันล่ะครับของอยู่ในตลาด เออเออยามมันแพงกับแพงคือช่วงปีใหม่ยังถือว่าคือขายแพงแท้มันบ่แม่น
อ่า ครับ
มันบ่ว่าแพงมันบ่มีหญ้าเออ
อืมอืมอืม
น้ำมันก็แพงปุ๋ยมันก็แพงเมื่อล่ะหญ้าก็อืด
ครับ
มันก็แล้วแต่สภาพของมันหญ้าหลายเขาก็ขายให้หลายหญ้าน้อยมันก็ขายน้อย
ครับ
ธรรมดาหม้องนี้
มันเป็นที่มาของเรื่องที่ว่าเป็นอย่างจังบ่สั่งกิโล
แม่น
อ่ะผมสูงผมสิพี่น้องเข้าใจง่ายสมมติว่าผมนอนง่วนเนาะ
เออ
มีฟาร์มงัวใหญ่ๆมีงัวเอ่อสามสิบสี่สิบตัวหรือสิบตัวขึ้นไป
เออเออ อืม
ผมมาซื้อประจำทุกปีทุกฤดู หญ้านี่ได้จำนวน มัดเท่าเดิมบ่
ได้ซ้ำเก่าเออ
ซ้ำเก่า
แม่น ได้ซ้ำเก่าสมมุติว่าสมมุติว่าขายเคยหน้าหน้าฝนนั่นมาซื้อมัดละห้าบาท
เออ
หน้านี่ยาอึดนี่ก็ให้มัดละห้าบาทคือเก่าขอแต่ว่ามามาประจำเด้
มาประจำเนาะครับเนาะ
บ่อนว่าเออหมอหม่องนี่ขายแพงบ่เอาไปเอาหม่องอื่นเออหม่องอื่นขายแพงก็กลับมาหม่องนี้มันจังซั่นมันกลับบ่ได้
โอ้ครับ
เออ
อ่า
คือว่าเฮามาหากันเห็นหน้ากันอยู่คุมื้อนี่เฮ็ดจังไดมันก็ให้กัน
ครับ อ่านี่
อืม
นั้นพี่น้องทำความเข้าใจเนาะหมายความว่า
อืม
เพิ่นกับ ไปกลางอยู่ครับผมกับฟังกลางๆหมายความว่าถ้าผมเนาะมาเอาประจำ
อืม
ทุกฤดูฝนแรงหยังกระสร้างมามาผูกประจำกับกลุ่มของลุงอ้วนขาของลุงอ้วนสวนลุงอ้วนเนาะ
แม่น
ปริมาณหญ้าก็ได้ซ้ำเก่าตลอด
แม้แต่แม้จะอยู่อยู่ปากทางอยู่หม่องขายอยู่ถนนเนาะ
เออ
ขายอยู่ถนนที่เออรถคันนี้มาประจำผู้นี้มาประจำนี่สมมุติเนาะยังไง
ครับ
เขาก็ให้รถสมมุติว่าสิบห้าบาทจังซี่ สิบห้ามัดแม่นบ่ล่ะผู้มาร้อยมาเดี๋ยวนี้เขาขายสิบเอ็ด สิบสองแม่นบ่
ครับผม
เออผู้ประจำมาเขาเขาบ่ได้บอกกันเนี่ยเขาอยู่ในรถสิบห้ามัด
อืมรู้กัน
เออเขาฮู้กันเพราะว่าเจ้ามาคู่มือ
มันมันเป็นความเสน่หาเขาเอิ้น
แม่นเจ้าโดนๆเจ้ามาที่นึงโอ้ยข่อยเป็นขาประจำประจำจังได๋ข่อยขายอยู่นี่คู่มือข่อยเฮาก็เห็นเจ้านี่มันเออเออเขาเขาจำได้ลูกค้าเขาจำได้
<laughs> จำลูกค้าจำลูกค้าเจ้าของได้อยู่นะครับเนาะ อืม แสดงว่า
ตัวเขาบ่ได้
มัดเฮานี่ เฮากับปริมาณเอาเฮาบ่จำเป็นต้องสั่ง
แม่นอยากอยากได้เป็นกิโลล่ะสิซื้อเขาโลเท่าไหร่
ถูกต้องนะครับเนาะ เออ
เออสิซื้อเขาโลเท่าไหร่
ครับ ครับ
อืม
อืมก็บอกมา
ก็บอกมาอยากได้โลเท่าไหร่เขาสิเฮ็ดให้
อ่า
ถ้าเขาขายได้เขาก็สิขาย
ครับผม
ขายขาดทุนบ่มีผู้ขายหรอกขายของนั่นแม่นบ่
แมนแมนครับแมนถูกต้องเนาะฟังกลางๆครับ
ปุ๋ยก็ซื้อฝุ่นก็ซื้อน้ำก็ได้ซื้อน้ำนี่
อ่าพี่น้องคงจะค่ายสงสัยหมายความว่าถ้า
หน้าหน้าฝนน่ะมันน้ำมันก็บ่ได้ซื้อปุ๋ยฝุ่นก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เปลืองพอฝนตกมามันก็มันก็งาม
ครับ เออถ้าถ้าพี่น้องอยากซื้อประจำหมายความว่าผมมีฟาร์มเนาะ
ธรรมชาติ แม่น
ผมอยากได้โลละสมมุติเนาะครับเนาะ
เออ
โลละร้อยโลละหยังก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ
บ่ต้องบ่หลายไปนั่นเรา
เออ
สิบบาทยี่สิบบาทนี่โลสมมุติว่าสิบบาทยี่สิบบาทนี่
เออ ก็จังว่าสมมุติสมมุติว่าอ่าโลละสิบบาทจังซี่เนาะงอนเนาะผมผมอยากได้
เออ
เสนอมา
บาบาดนี้ สมมุติว่าโลนึงปั๊บเขาสิมัดปั๊บไปสั่งเมืองนี่ โลนึงมันมัดซำนี่เขาปัจจุบันมันต้องสั่งทุกมัด
เออ
เขาก็คือว่าเขาก็กะกำจักกำมันจะกำนี่ใส่นี่เป็นมัดหนึ่งมันจะได้โล เขาก็กำกาวโลด
อืม มันมันเป็นมาแต่ใด
แม่นเป็นมาตรฐานหลักก็บ่มันบ่ขาดเคลื่อนหลาย
เออ
อืม
ครับ
เกินกับบ่เกินหลายขาดกับบ่ขาดหลาย
สมมุติว่าลุงวัดเจียวหากำมันได้โลนึง
แม่น แม่น
อ่าลูกค้ามาถามพอดี
เออมีอยู่ปากทางพุ่นละครับคุณหมอครับ ครับยายมีอยู่ครับ
<laughs> ครับ อ่านี่เพิ่นกับคันบ้างสิประจำบ่เพิ่นนี่คุณหมอเพิ่น
อันนี้เลื่อนลอยไปเรื่อยๆเออผู้ใดมีแล้วก็เอา
อ๋อครับ เอออันนี้คือ
เออ
จะได้ตามที่ กำหนดราคาข้างนอก
แม่นกำหนดราคาข้างนอก
ช่วงนี้ถึงมัดเท่าไหร่ลุงอ้วน
ช่วงนี้เขาขายสิบสองมัดสิบเอ็ดมัดสิบสองมัดช่วงปีใหม่ขายสิบเอ็ดช่วงนี้ขึ้นมาสิบสอง
ครับ
มันก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเออ
เออ หมายความว่าที่ที่เพิ่นมารถเก๋งเนาะโทษทุกท่านขออนุญาตเอ่ยเพิ่นเป็นลูกค้าไม่ได้ค้าประจำ
ไม่ได้ค้าประจำ
คุณก็จะได้จำนวนมัดเท่าที่กลุ่มเขากำหนด
แม่นครับ
ยกเว้นว่าคือผมแบบว่าฟังมาเอาประจำ
แม่นครับ
อาจจะ ผันสิบห้ากับสิบห้าอยู่ตลอด
แม่นที่มาที่มาตลอด
อ่ากะกะยุติธรรมเที่ยงตรงดีอยู่ได้พี่น้องเพิ่นกัน
แม่นคือจังผมส่งสวนสัตว์เอ่ออันส่งอัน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 โรงฆ่าสัตว์ยโสจังซี่
เออ
ผมก็ให้เขา ซำไหนก็ซำนั้นหน้าฝนเขาก็ก็ซำนั้นยามบ่มีก็ให้ซำนั้น
ทุกฤดู โอ้ทุกฤดูเนาะครับเนาะ
แม่นทุกฤดูคือให้ซำนั้น
ครับอ
มัดก็เฮ็ดมัดซำเก่าบ่ได้ว่าเออยามนี้หญ้าน้อยหญ้าอึดเฮ็ดมัดน้อยลงก็บ่ได้ว่าเออยามนั้นเฮ็ดมัดใหญ่ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดซำเก่าเฮ็ด
ืม ครับผมครับผม
เฮ็ด แบบอยู่โตเลยนะ
อ่า
อืม
อ่านั่นก็คือที่มาที่ไปของการไม่ชั่งกิโลนะพี่น้องสรุปก็คือว่าเป็นลูกค้าที่ผูกมัดสัญญาใจกันเขากันเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นแม่น
คุณมาเอากับผมกลุ่มผมหรือสวนผมประจำคุณจะได้ปริมาณหญ้าเท่าเดิมตลอดนะครับเนาะ
บ่ว่ามื้อนี้ไปซื้อหม้องหันเออบ่พอใจมื้อหน้ามาซื้อหม้องใหม่มันบ่ได้เด้ครับ
เออ <laughs> ครับผมครับผมเอากระจ่างเนาะพี่น้องเนาะเอาใครอยากได้จำนวนหญ้าหลายครับมาเอาประจำได้พี่น้องนะสรุปแล้วก็คือ
อืม แม่นคือมาคือมาคือมาสวนถึงติดต่อเออข้อยสิไปเอาอยู่สวนเด้อเจียวไว้ข่อยบ่อนไว้ให้ท่าเบิดมื้อเด้อ
ครับผม
เออขาประจำก็ได้เจียวไว้ข่อยเด้อข่อยสิไปเอาซั่น
อ่าอ่า
สั่งกันยามมื้อเช้ามียามมื้อแลงก็บ่มาเอามีเสียก็มีซั่นก็มีเด้
ครับ ครับช่วงนี้ก็ใหญ่มาท่านดังพี่น้องเห็นครับนั่งกอดจอดลุง
แต่ว่าเขาก็รักษาเวลาอยู่เด้ซุ่มขายยาอะไรเออเวลาท่านคนนี้เด้อคันบ่มาเขาขายเด้อเขาขายผู้อื่นเด้อ
ครับผม
เออถ้าบ่มาก็คือว่าเคลื่อนเวลาไปก็ต้องโทรบอกเขา
เพิ่นกะ อ่า
เออเวลานี่ไปบ่ได้เด้อนั่นยามนั้นจังสิได้ไปก็ต้องบอกกันแม่นบ่ล่ะ
ครับผมครับผม
เออบ่ว่าโอ้ยกูสั่งแล้วกูไปยามใดก็ได้บ่ได้อันนี้บ่ได้
จักจัก จักสีมาบ่มา
เออนอกจากเจ้าสิเอาเงินใส่ไว้
ครับผม
อืมเอาเงินใส่ไว้เขาถิ่มไว้ให้เขาถิ่มไว้โลดยานั่น
อื
อืมแล้วแต่เจ้าสิมาเอาบาดนี้
ม เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ
เออ
หมายความว่าการกำหนดก็คือกรรมกรรมแต่ละคนเนาะครับเนาะ
แม่
การอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ซื้อนั่นแหละเพิ่นก็บ่ได้บังคับนะครับคือมาเห็นเออมองนี่ใหญ่ก็ก็ซื้อครับผม
ครับแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าพอใจซื้อก็ซื้อ
อ่าขอบคุณลุงวันจุดนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องอ่าสำรวจเบิ่งระบบน้ำนิดนึงเนาะที่ผมอ่าเฮ็ดชิปก่อนว่าใส่สปริงเกอร์ใส่สายยางอันนี้มันเป็นสายยางประยุกต์เนาะลุงวันเนาะ
แม่น
เพิ่มขึ้นมาอีกนะพี่น้องนะหดได้สองแบบครับนี่เป็นสายยางนะครับ สายยางห้องวันสีพิเศษครับมาสูบเขาครับขอต่อตรงนี้นะครับผม อ่าผมก็เฮ็ดหลายคลิปแล้วจ้าพี่น้องในเบิ้งอีกครับนั่นพี่น้องเห็นจุดนั่นปล่อยน้ำเพิ่นจะมีขอต่อเสียบเข่านั่นอ้วนเนาะอ่านี่ครับผม แล้วก็
นี่เลาะมองมันบ่ถึก
ครับผม
มองสปริงเกอร์บ่ถึกเฮาก็หดได้
เออ
เออ
เอาอย่างว่าฉีดใส่กล้องผมเด้อไปพุ่นครับผมหดเลย
เอา หดเอาเนี่ย
นี่นะครับ
มองได้หมดบ่ถือเฮาก็หดเอาน้ำนี่ว่าน้ำ
อันนี้ว้าวบังคับปิดเปิดบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
ครับซุปเขานี่นะพี่น้องนะซุปเขานี่เวลานั้นก็เอาเนี่ยอุดหูไว้เนี่ยน้องอ้วนเนาะ
แม่น
บ่ให้หนูให้ในเขานี่หดได้ครับ
หดได้
อ่าบ่ถือนี่อีกปองหนึง
อีกฟองหนึ่ง
เอาเขาเปิดได้ยักช่อง
ตัวเด็ดสองแถวละสองแถว
เปิดได้เทละสองแถว
แม่น
ได้จักเลี้ยงงวด
ได้สองแรง
ได้สองแรงสองเปิดได้จ่ายเทละสองแถวจ่ายเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่จักเสานี่
ขังละหาขังละ
อ่างละห้าละหกแล้วแต่เนาะครับเนาะ
สิบกว่าแต่สิบกว่าหัวพุ่นละ
ครับผม ว่านั่นปล่อยมาแปลงไหมล่ะครับ โทษครับปล่อยมาล็อกไหมนี่หลังจากล็อกหรือจะถือหดไกลเด้อพี่น้องเด้อ ครับซื้อสายยาง
หมองไหนมันบ่ถือก็ สายยางหดใส่
อืม
เออ
เพิ่มเติมเรื่องน้ำนะครับ นี่ครับ ทางพุ่นกับไปคือกัน ออกได้ซ้ายขวานะครับเนาะ
แม่น
มันเลียนเบ่งในงวน <laughs> มันเลียนเบ่งในเปียง
เอาก็รอดใต้เลยนะ ฟังฟังกัน
โอ้ฟังกันเมียน
หนังแม่นนะ
อ่ะนี่ครับเปิดเดทีละสองแถวครับฝั่งเมียนหลอดมานี่ได้พี่น้อง ตาหัวหัวใจสูบอยู่นี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเดินเดินเมียนมาพี่อีกช่องหนึ่งถูกต้องนะครับเนาะเปิดได้ครับตัวนี้จะประหยัดเรื่อง อ่าพวกว่าวเนาะพวกว่าวอ่านะครับแล้วก็พวก ท่อเมียนใหญ่
แม่น
อ่าท่อเมียนใหญ่บ่ได้เดิน
บ่ได้บ่ได้เดินสายเม่น
เออบ่ได้เดินสายเมียนขนาน
ก็เมื่อยในจักหน่อยลากสายยาง
ครับผม อ่าขอเสียตรงนั้น
แม่น
ครับแต่ว่าข้อดีคือลดลดต้นทุน
รอดีคือมองไหนบ่ถึงเขาจับหดได้
เออแล้วก็ต้นทุนเรื่องอะไรอาจจะลดลงไปเนี่ย
แม่นลดลงไป
ครับผมนี่นะครับเด้อ เอาพี่น้องคิดทำตามเลยครับ สายยางจะต่อมาจากใดตัวพุ่นเนาะครับเนาะ อ่าสายยางยาวครับพี่น้อง แบบลุงวันเพิ่นว่าเออเห็นแล้วมองนี่ หรือผู้ใดอยากเล่นน้ำก็ได้ครับ <laughs> บ่ต้องใส่ก็ฉีด
สงกรานต์มาเมษามามาอาบเลย
ครับผมได้นะครับเด้อ นี่ครับ จ่ายไส้ขวาได้นะครับต่อ พ่วงออกมาแถวนี้ได้นะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับ
ไปรอบเดียวก็ได้มันมีมันมีพ่วงมีล็อกสายเดียว
ครับผมว่าสายเดียวออกสองสี่ก็ได้นะครับเนาะครับได้คือกันครับบังคับจ่ายออกสองห่วงสี่ก็ได้
ใช้ข้างสองหัวก็ได้
ได้คือกันข้างเดียวสองช่องนะครับหรือสี่สลับ ซ้ายขวา
แล้วแต่แต่เขาสิมัก
ครับผมมือนี้สรุปนะครับก็คือการ ตลาดปีนี้ถือว่าโอเคน้องอ้วนเนาะเป็นปีท่องของพี่น้องปีหนึ่งอยู่เพราะว่าค่อนข้างจะแรงนะครับปีนี้
มันแรงมันมันผลเบิดไว้ตัว
เออฝนเบิดเร็วครับก็เลยซื้อขายดี ข้อสองครับการซื้อขายยา การสั่งกิโลนะครับการแล้วแต่พี่น้องพี่น้องอยากสั่ง เพิ่นก็สั่งให้แต่ว่าต้องมาคุยกันก่อนเนาะครับเนาะ ว่าสิให้เพิ่นขายโลจังไดตกลงกันแต่ที่ประเทศเป็นประจำก็คือสัญญาใจกันเนาะสัญญาใจคือเป็นลูกค้าผูกมัดประจำครับผม เคยมาเอาประจำฟาร์มยังไง ครับสิบแปดมัดกับสิบแปดมัดยุ่งสั้นแหละครับ สมมุติว่าหอดแรงหอดฝนมันยาสืดเพิ่นก็ให้เฮาซ้ำเก่า เนาะครับเนาะ
ขาประจำ
เออขาประจำ
เฮ้ยก็คือเก่าขาจรก็ธรรมดามันบ่ล่ะก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์มันเป็นไป
เออ ครับทั้งนอกก็ได้ครับถ้าเป็นขาประจำนะอ่าบ่บ่ได้เกี่ยวว่าแบบฟาร์มไงสมมุติเนาะจุดวางทั้งนอก
ได้ได้คือกัน
เออได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจเนาะครับเนาะในจุดนี้ครับ หวังว่าพี่น้องสิเคลียร์ในทุกๆเรื่องเสริมเข้ามาเรื่องน้ำน้ำนี่แหละครับการเพิ่นก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องพวกนี้แหละครับฤดูนี้จะ เปลืองสิ้นเปลืองเนี่ยเพราะว่ามันแรงเนาะครับเนาะ การใส่น้ำใส่หยังเฮาครับ ก็จะ
หน้าหนาวนี่หน้าหนาวนี่แห้งเปลืองไหล
<laughs> แห้งมันแห้งเร็ว
มันแห้งเร็วมัน
ดินแห้งเร็วเลยพี่น้องนะปีนี้ดีแน่แนวหนึงบ่บ่หนาวจัดนะครับ เอามื้อนี้ไล่ไปก่อนเด้อพี่น้องคงจะหายสงสัยว่าเป็นอย่างเพิ่นจังบ่สั่งกิโลเนาะ
นี่ยาอาทิตย์กว่านี่
นี่บ่ครับ
แม่น
อืม อยากซาเนี่ยเนาะครับย่ำเนาะ
แม่นจากซ่าอาทิตย์กว่าเด้
ครับ พี่น้องซื้อไปกะ
ก็ถือว่าไว้ได้ปีถือว่าไว้เด้
แม่นบ่ครับ
ปีซ่าก็นี่
โอ้ปีนี้มันแดดแน่เนาะ
มันมันไม่ไม่ไม่แดดมันหนาวครับ
อ่า มันข้างบ่ค่อยลงครับลมบ่ค่อยจัดเด้อพี่น้องเด้อ
อากาศเย็นยามันสิบ่ใหญ่
ครับ
คือคนละบ่อาบน้ำ โตก็บ่อยาก
<laughs> ครับผมเอา นี่แหละครับเป็นวิธีการ ค้าขายของเพิ่นนะครับระบบการซื้อขายหญ้าสิเป็นอย่างสี่นะพี่น้องพี่น้องอยาก อ่า แบบว่าใจจำนวนหญ้าคงเดิม คงที่ตลอดมาซื้อเป็นค้าประจำผูกจุดนี่นะครับเนาะผูกสวนลุงวันหรือว่าไผ่ไว้นะครับก็
ผู้ใดก็ได้ให้เขาให้คือกันหมด
เออคือกันนะครับเป็นระบบทั่วทั่วทุกบ้านหมู่บ้านนะครับเด้อ เอาสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม